เล่าเรื่องหลอนตอดผีพงมู่บ้านของคอยเป็นมู่บานสุนบุบรซึ่งจะห่างไกลจากความเจริญเดลิกน้อยลักษณะเหอนในมู่บานส่วนหลายจะเป็นเหอนไม้ยกพื้นสูงในตอนกลางคืนก็จะมิดเงียบและส่วนหลายคนในมู่บานแม้นจะออกไปซอการกบเขียดเพื่อมาปิ่นอาหาร ตามปกติจดนดมีเรื่องเล่าแปลกจากคนในมู่บานเล่าให้ฟังว่าปีผ่านมามีคนในมู่บานพบเห็นผีโพงแต่ก็บ่ฮูว่าแม่นเทหรือบ่เพราะมันโดนนานมาแล้วและเรื่องมีอยู่ว่าช่วงเวลาฝนตกไม่ต้นเดือนหกตอนนั้นค่อยกำลังออกไปการกบการเกียดตามทงนาอมแอมแถวมู่บาน เละป่าตามแคมห้วยห้องจากหัวบานจนฮอทท้ายมู่บานไกลกับเฮือนไม่เท่าคนหนึ่งซึ่งเลาอยู่คนเดียวค่อยก,ก,ก็การคือมือปกติที่ผ่านมาหลังจากการไปจนฮอดเวลาเกือบจะเที่ยงคืนกบเขียดมันก็จะออกมากินน้ำหมอกเป็นจำนวนหลวงหลายค่อยก,ก็การกบเพียดจนเพลินเลยซึ่งค่อยเป็นคนบริยานยัง หลังจากการไปฮอดแคมห้วยค่อยก็เห็นแสงบางอย่างอยู่แคมน้ำอีกป่าฟากหนึ่งค่อยก็ปิดไฟแล้วค่อยค่อย่างเข้าไปจอบปึ่งหลังฟุ่มไม้และสิ่งที่น่าตกใจคือค่อยเห็นผู้เท่าคนหนึ่งผมยาวสีขาวดวงตาสีแดงและดังก็มีเสียงออกมากำลังนั่งกัดกินปา่า เละเขียดตูปินปินยู่เข็มห้วยพอเห็นดังนั้นค่อยก็นึกในใจว่าต้องแม่นผีพงงแน่นอนค่อยเริ่มคนหนาวลุกจากเป็นคนที่บอยยานกัวกับเริ่มยานและหัวใจเต้นตุบตุแม่เท่าคนนั้นเลือบตาซอกหากินไปแล้วค่อยก็อยากคู้ว่าแม่นไผเป็นผีพงค่อยก็เลยเปิดไฟแล้วสาดไปที่ผู้เท่าคนนั้นทันที คราวนี้เห็นจักจังใบหน้าของลาวแม่นแม่เท่าที่อยู่ท้ายมู่บานนั่นเองเมื่อลาวเห็นแล้วลาวตกใจและก็ย่างเข้ามาหาคอยทันทีพอเห็นท่าบอดีดังนั้นคอยก็ถอยออกจากบ่อนนั้นทันทีแล้วแล่นหนีกับเืินคอยหันหลังไปเบิง้งเห็นลาวย่างนำหลังคอยเละพอหลังจากใกล้จะหอดมู่บานหันไปเบิ้งอีกโกโบหินลาว คอยก็ฟ้าวเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อแม่ว่าแม่เม่าท้ายหมู่บ้านเป็นผีโพพอเรื่องนี้ดังขึ้นมาคนในบ้านก็บ่พอใจและกำลังจะไปไล่ลาวออกจากบ้านพอหลังจากนั้นมือโตอมาเม่เท่าคนนั้นก็เสียชีวิตตามผู้เฒ่าผู้แก่พิ่นว่าถ้าไผเฮ็ดให้ผีโพงบ่กพอใจ มันจะใส่การกวยที่ตัดใบอกมดุดหรือไม้คานห้าบของไม่ไม้ดึกข้ามหลังคาเฮือนผู้นั้นซึ่งครอบครัวของคนที่ทึกดึกข้ามก็จะพบกับความโศกใารภัยอันตรายต่างๆและผีพงจะตายเมื่อมีคนไปพบหินเึ่งหน้ากับผีพงและห่้งว่าผีพงเป็นไผหากผ่านพ้นมาได้นึ่งมือแล้วผู้ที่เป็นผีพงก็จะตาย และมันยังสามารถท่ายทอดให้แก้กันได้ด้วยการพ่นน้ำลายใส่หน้าหรือมีไผยปิดกินน้ำลายของผีพงผู้นั้นก็จะกลายเป็นผีพงและนี้อาจฮิตให้ไม่เท่าคนนั้นตายเพราะค่อยเห็นหน้าเราเป็นผีพงนั่นเอง